ครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รีวิวส่วนที่เหลือของตัว Fit นะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำในรุ่น Fit สิบห้า เอ นะครับ ซึ่งก็ตามชื่อครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ Fit สิบสาม มีรุ่นเดียวสีเดียวคือสีเงิน แต่ สิบสี่ และ สิบห้า เนี่ยจะมีรุ่นละ สอง สเปค สองสีนะครับ โดยที่สีเงินเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อป แล้วก็สีดำจะเป็นรุ่นรองนะครับ ซึ่งวันนี้ตัว Fit สิบห้า นะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องอ่านี่ครับสีดำ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับตัว Fit สิบห้า นะครับ วันนี้ทดสอบลอง หยิบออกมาลองดูเล่นนะครับ แล้วก็ ภายในกล่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ซึ่งขนาดของตัวอะแดปเตอร์นะครับ จะแตกต่างกับในรุ่น สิบสาม เอ นะครับ ข้อแตกต่างของตัวอะแดปเตอร์ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่สองตัวนะครับ ที่ผมถืออยู่ที่มือขวาจะเป็นของรุ่น สิบสาม ถ้ามือซ้ายจะเป็นของรุ่น สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะครับ ตัวกำลังไฟที่ส่งออกขนาดเท่ากันนะครับ คือ สิบเก้าจุดห้า แต่ว่า ใน ของรุ่น Fit สิบสาม เอ เนี่ย ตัวอะแดปเตอร์จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็จะมีนี่ครับ ยู เอส บี port นะครับ แต่ในรุ่น สิบสี่ และ สิบห้า จะไม่มี ก็คือเป็นอะแดปเตอร์แบบปกติ และที่สำคัญก็คือตัวหัวนะครับ ที่เสียบ จ่ายไฟนะครับ ก็จะมีขนาดแตกต่างกันนะครับ ทางซ้ายก็คือของรุ่น สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะครับ ทางขวาจะเป็นของรุ่น สิบสาม ดังนั้นก็ระมัดระวังในการใช้นะครับ ถ้าใครมี สองเครื่อง หรือว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ใหม่เนี่ยก็ต้องระบุรุ่นให้ชัดเจนว่าเป็น Fit สิบสี่ เอ Fit สิบห้า เอ นะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ย มันก็จะใช้เจ้าตัว Wi-Fi Mini Router ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นข้อแตกต่าง แต่ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าใน Fit สิบสี่ เอ แล้วก็ Fit สิบห้า เอ เนี่ย มันมีพอร์ต แลน อยู่ที่ตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็คร่าวๆนะครับของ Unbox ในรุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ้อเดี๋ยวจะให้ดู ในส่วนของสีด้วยนะครับที่ แตกต่างกันนะครับ สีที่ผมทำการแกะออกมานั่นก็คือเป็นสีดำซึ่งก็คือจะเป็นรุ่นรองนะครับ ใน สิบห้า นิ้วเนี่ยสีดำจะเป็นรุ่น ไอ ห้า นะครับ อ่าแต่ก็ตัวท็อปเป็นสีเงินนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นี่ครับ สีเดียวกันกับใน สิบสาม เอ นะครับ เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ สองสีนะครับ ดูกัน ให้ชัดๆนะครับ สีดำ นะครับ แล้วก็สีเงิน นี่คือสองสีที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ เปิดดูคร่าวๆนะครับ ภายในของสีเงินก็จะเหมือนกันนะครับกับ อของรุ่น Fit สิบสาม เอ นะครับ แต่ว่าสีดำ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบดำทั้งตัวนะครับในรุ่น ตัว Fit สิบสี่ เอ แล้วก็ สิบห้า เอ นะครับ ก็สีเงินก็จะเป็นนี้ครับ หน้าจอเป็นสีดำตัวเครื่องเป็นสีเงิน วัสดุข้างในก็ยังเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูช่วงต่อไปในส่วนของการเปรียบเทียบ ตัวขนาดนะครับแล้วก็พอร์ตต่างๆในแต่ละรุ่นนะครับสามรุ่นครับ